สวัสดีครับ ในคลิปนี้พี่แบงค์จะมาแนะนำคลาสเรียนของพี่แบงค์เองว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับผม 3 สีคือสีที่ 1 คือน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเนี่ยคือ AI ธุรกิจ ซึ่งจะเป็นการสอนใช้ AI ในหลายตัวมากๆ แต่ที่โฟกัสไปเลยก็คือมนัส AI ตัวเก่งของเรา พี่แบงค์สอนทุกฟังก์ชันเลย ใครที่อยากจะใช้งานเจ้ามนัส AI เป็นแนะนำคลาสนี้นะครับผมพี่แบงค์สอนทุกฟังก์ชันทุกปุ่ม ไม่งงแน่นอน เพราะว่าคลิปวิดีโอในนี้เนี่ยมากกว่า 30 คลิป แล้วก็มี use case ต่างๆด้วยสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ เจ้าของกิจการ เป็นพนักงานจะซื้อให้ทีมได้เลย อันนี้เหมาะมากๆนะครับผม อันที่ 2 คือคลาสสีม่วงนะครับ 02 คลาสสีม่วง อันนี้เป็นการหารายได้จาก TikTok ตอนนี้ TikTok สามารถปักตะกร้าได้แล้วครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ AI มาปักตะกร้าได้ พี่แบงก์ก็จะสอนวิธีการในการคัดสินค้าครับ พอคัดสินค้าได้แล้ว วิธีการในการทำคลิปเพื่อให้เหมาะกับการปักตะกร้า จากนั้นก็จะสอนเทคนิคต่างๆในการทำนะครับ อันนี้จะโฟกัสไปที่การหารายได้ใน TikTok ล้วนๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลุยปักตะกร้าใน TikTok ต้องคลาสนี้นะครับ ในนี้จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 50 วิดีโอด้วยกันนะครับ เรียนเป็นวิดีโอนะ อันที่ 3 ทุกคน อันที่ 3 อันที่ 3 สีแดง 03 คือคลาส super content นะครับ คลาสนี้จะเป็นคลาสที่จะพาทุกคนเนี่ยไปสร้างวิดีโอ AI แบบล้ำๆ ใครเคยเห็นคลิปวิดีโอที่เป็นสิ่งของพูดได้ หรือจะเป็นละครสั้น ละครคุณธรรม หนังจีน แนวตั้งอะไรแบบนี้นะครับผมที่เป็นกระแสเป็นไวรัลทั้งหมดนั้นใช้ AI ในการทำและพี่แบงก์ก็เป็นคนสอนให้ได้นะครับ วิธีการทั้งหมดนั้นพี่แบงค์สอนให้ได้ และก็จะมี prompt ให้ Copy เอาไปวางได้เลยนะครับ สอนเป็นขั้นเป็นตอน ตัวนี้ก็มีหลายสิบวิดีโอด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์แนะนำนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วอยากจะ present แบรนด์ของตัวเอง อยากให้เราทำคลิปไม่ไหวละทำตัวนี้เอาไปช่วยแบรนด์ตัวนี้เหมาะนะครับผมอ่ะสรุปนะ3สีน้ำเงิน ม่วง แดง น้ำเงินเหมาะกับการเรียน AI ทั้งหมด ม่วงเหมาะกับการหารายได้ด้วย TikTok โดยใช้คลิป AI แดงเหมาะกับการทำคอนเทนต์ในแนวที่เป็นคลิป AI แบบที่เป็นการกระแสไวรัลนะครับ สามารถสมัคร 1 อันก็ได้นะครับ 2 อันก็ได้ 3 อันก็ได้นะครับ 1 อัน 3,900 บาท สมัครแล้วเข้าเรียนได้เลย 2 อันนะครับ 7,500 บาท แต่ถ้าโปรโมชั่นสุดๆ คือ 3 อันนะครับ 990 บาท แถม Gemini Ultra ฟรี หรือจะเป็นตัวเครดิตมนัสฟรี ก็สามารถต่อรองพูดคุยกับแอดมินได้นะครับผมสงสัยตรงไหนทักคุยกันแล้วเดี๋ยวให้คำแนะนำแล้วพบกันในคลาสครับทั้งหมดนะครับ เรียนในรูปแบบของวิดีโอออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะเรียนไม่รู้เรื่อง เพราะว่าสามารถกดหยุดแล้วก็มาดูใหม่ได้ เรียนได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัดเวลาที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวสมัครปุ๊บสามารถเข้าเรียนได้เลยครับ